นิทานชาติกอราธชาดกว่าด้วยเรื่องจริงเก่าไม่ดีไม่ควรพูด เรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตรพุทธเจ้าคือสมัย ที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆเพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาติก่อชาติก่อเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทานบางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาติก่อ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภภิกษุสุผู้กระสันรูปหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอกระสันจริงหรือภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าเพราะเหตุไรเธอจึงกระสันกราบทูลว่าข้าพระองค์เห็นหญิงงดงามคนหนึ่งจึงกระสันเพราะอำนาจกิเลส พระพุทธเจ้า ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุธรรมดามาตุคามใครๆก็ไม่อาจรักษาไว้ได้แม้เมื่อก่อนเขาวางยาประตูรักษาไว้ยังไม่อาจรักษาไว้ได้เธอจะต้องการมาตุคามไปทำอะไรแม้ได้แล้วก็ไม่อาจรักษาไว้ได้แล้วทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมตสุรสาชบัติ อยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์อุบัติในกำเนิดนกแขกเต้าชื่อว่าราธนกแขกเต้านั้นมีน้องชื่อโปฐปาทะพรานคนหนึ่งจับนกแขกเต้าสองพี่น้องในขณะยังอ่อนอยู่ไปให้แก่พราหมณ์คนหนึ่งในกรุงพาราณสี พราหมณ์เลี้ยงดูนกแขกเต้าไว้ในฐานะบุตรแต่นางพรามณีของพราหมณ์เป็นหญิงไม่รักษาเนื้อรักษาตัวเป็นคนทุศีล เมื่อพราหมณ์จะไปทำการค้าจึงเรียกลูกนกแขกเต้านั้นมาสั่งว่าแน่ลูกพ่อพ่อจะไปทำการค้าเจ้าทั้งสองคอยดูการกระทำของแม่เจ้าทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน พึงสืบดูว่ามีชายอื่นไปมาหรือไม่ครั้นมอบหมายนางพระมณีกับลูกนกแขกเต้าแล้วก็ไป
นางพรามณีตั้งแต่พราหมณ์ออกไปแล้วก็ประพฤติอนาจารคนที่มามาไปไปทั้งกลางคืนกลางวันช่างมากมายเหลือเกินนกโปฏฐปาทะเห็นดังนั้นจึงถามนกราทะว่าพราหมณ์ได้มอบพรามณีนี้แก่เราไว้แล้วจึงไปและนางพรามณีนี้ก็ทำการน่าอดสูเราจะว่าแกดีหรือ นกราทะตอบว่าอย่าว่าแกเลยน้องนกโปฏฐปาทะไม่เชื่อฟังคำของนกราทะจึงไปต่อว่านางพรามณีว่าแม่เพราะอะไรแม่จึงทำการน่าอดสูอย่างนี้นางพรามณีอยากจะฆ่านกโปฏฐปาทะนักทำเป็นรักเรียกมาพูดว่านี่ลูกเจ้าก็เป็นลูกของแม่ตั้งแต่นี้ไปแม่จักไม่ทำอีกมานี่ก่อนสิลูกพอนกโปฏฐปาทะมาก็ตะคอกว่าเจ้าพูดกับเราเจ้าไม่รู้ประมาณตนแล้วบิดคอเสียจนตายโยนลงไปในเตา พราหมณ์มาถึงพักผ่อนแล้วเมื่อจะถามพระโพธิสัตว์ว่าแน่พ่อราธะลูกรักพ่อกลับมาจากที่ค้างแรมกลับมาเดี๋ยวนี้เองไม่นานเท่าไรนักแม่ของเจ้าไม่ไปคบหาบุรุษอื่นดอกหรือพ่อไม่รู้เรื่องราวจะขอถามเจ้าดูก่อนลูกแม่ของเจ้าไม่คบหาชายอื่นดอกหรือนกราธะตอบว่าข้าแต่พ่อธรรมดาบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่กล่าวคำจริงหรือไม่จริงที่ไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้
ธรรมดาบัณฑิตไม่พูดวาจาที่ประกอบด้วยความจริงแต่ไม่ดีขืนพูดไปจะต้องนอนอยู่ดุจนกแขกเต้าโปฐปาทะถูกเผานอนจมอยู่ในเตาไฟฉะนั้นพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรมประชุมชาติก่อเมื่อจบสัจธรรมภิกษุผู้กระสันตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นกแขกเต้าโปฐปาทะในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้แต่นกแขกเต้าราธะคือเราตาคตนี้แหละ